ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ข่าวดีรัฐบาลเพิ่มเงินค่าครองชีพให้กับคนไทยกลุ่มนี้นะครับ ล่าสุดเนี่ยทางครม.นะครับเห็นชอบจ่ายเงินเพิ่มในการเพิ่มค่าครองชีพชั่วคราว โดยมีผลย้อนหลังตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมา คนที่จะได้รับเงินได้แก่ข้าราชการ ลูกจ้างประจำ ลูกจ้างชั่วคราว และทหารกองประจำการนะครับ ซึ่งสำหรับใครก็ตามนะครับที่เป็นข้าราชการในตำแหน่งที่สตังกล่าวมาเนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับเงินย้อนหลัง ย้ำอีกครั้งมีผลบังคับตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคม หกเจ็ด เป็นต้นมา ก็จะมีการจ่ายย้อนหลังนั่นเองนะครับ ซึ่งเขามีการปรับเพิ่มนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เงินเพิ่มการครองชีพชั่วคราวสำหรับข้าราชการและลูกจ้างประจำเนี่ยมีเงินเดือนหรือค่าจ้างไม่ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท จะได้รับเงินเพิ่มการครองชีพชั่วคราวเดือนละ สองพัน บาทแต่เมื่อรวมกับเงินเดือนหรือค่าจ้างแล้วต้องไม่เกิน หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท สอง การปรับเพดานเงินเดือนขั้นต่ำของเงินเดือนรวมกับเงินเพิ่มค่าครองชีพชั่วคราวสำหรับข้าราชการลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราวและทหารกองประจำการซึ่งมีเงินเดือนหรือค่าจ้างไม่เกิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทให้ได้รับเงินเพิ่มการครองชีพชั่วคราวเพิ่มขึ้นจากเงินเดือนหรือค่าจ้างจนถึงเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนั่นเองครับใครที่อยู่ในตำแหน่งดังกล่าวนี้ก็รอรับเงินเพิ่มได้ตามจำนวนที่สตังกล่าวไปเนาะก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับพี่น้องกลุ่มเหล่านี้ด้วยนะครับก็จะได้รับเงินเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าค่าครองชีพของเราเนี่ยในประเทศไทยก็ปรับสูงขึ้นไม่งั้นเนี่ยถ้าหากว่าเงินไม่พอก็อาจจะยากในการใช้จ่ายเงินในแต่ละเดือนนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากให้สตังตามข่าวเงินค่าครองชีพของกลุ่มไหนก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้เนาะดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับมีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ